คนอื่นเขาเอาไปกิน อย่างอื่นกินข้าวกันเราเอามาทำอะไรพี่แพท
เราเอามาให้แมวกินดีกว่า
ซื้ออาหารแมว 3,000 น่ะน่าจะมาหลายวัน
<laughs> อันนี้ของตุ๊กตับ
ทุกตับเลยนะ สวัสดีครับพี่เพชร
ฮะสวัสดีค่ะ
WhiteChocoCats เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
โอ้ย ดีเด่น
ดีเด่น
เพชรช็อป
ช็อปนวมินทร์ มาทำอะไรก็มาไม่ ซื้อของแล้ว นี่ คนละครึ่งคนละครึ่ง มาใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง คนอื่นเขาเอาไปกิน อย่างอื่นกินข้าวกันเราเอามาทำอะไรพี่แพท
เราเอามาให้แมวกินดีกว่า
ซื้ออาหารแมว 3,000 น่ะน่าจะมาหลายวัน
<laughs> อันนี้ของตุ๊กตับ
ทุกตับเลยนะ
อันนี้ของตุ๊กตับ
นี่ที่ไหนที่ดีเด่นเนาะดีเด่นนวมินทร์มี
อันนี้ได้ซองเดียว ใช่
ไปเดี๋ยวดูว่าพี่แพทจะคือซื้ออะไรไม่ได้เยอะหรอก
ใช่เอาเราจะมาซื้อแบบว่าประมาณซื้อว่าซื้อทุกวัน
ซื้อทุกวันให้ครบสิทธิ์
<laughs> วันละ300 งั้นเอา Nekko ดีกว่าเนาะถ้า Nekko จะได้อีก5 ซอง Nekko ผู้ใหญ่
โอเคอะ
ถ้าอันนี้จะได้6
เหรอ ได้หมดแหละอันนี้เล็กคารอท
นิโคลอส
นี่
นิโคลอสก็ได้ Nekko เบื่อแล้ว
ใช่ จะบอกว่าพี่เพชรอ่ะจริงๆเขาได้สิทธิ์ด้วยนะแต่เขาลืม
ซื่อบื้ออ่ะ
ไม่ได้ซื้อ
อ่านไม่รู้เรื่อง
อ่านไม่เคลียร์ไงเลยเสียสิทธิ์
เสียดายมากเลย
ของผมนี่มารอบสองมาเอารอบสอง อ่ะ
ครบแล้ว
ครบแล้ว เพื่อแมว <laughs> โอเคครบแล้วนะ
ครบแล้ว
ไป จ่ายเงิน เท่าไหร่จ่ายอีก 108 บาทใช่ไหม
ของ อีกบาทเดียวค่ะอี
อีกบาทเดียวเหรอ
ก8 บาทค่ะ
8 บาทนี่
ของคุณอนัท
วุฒิศักดิ์ครับ
วุฒิศักดิ์เข้าแล้วค่ะ
ใช่ นี่ คนละครึ่ง
ค่ะ
นี่ ถึงบ้านแล้ว
นะ
แพท
มะลิ
ดมดมหน่อย
น้องใครมา
อีก20 วันเขาบอกนะ20 วันที่เราจะไปสอยกัน วันละ150
น้อยเนาะน่าจะสักทีเดียวหมดเลยได้ยิ่งดี
ไม่แต่ ถ้าคิดถ้าเราใช้สิทธิ์จนครบอะ3,000ก็เยอะนะ แต่ว่ามันต้องทยอยแบบ
เสียเวลาไปไง
แล้วก็ไม่ค่อยได้ใกล้บ้านด้วย
ใช่
เนาะโอ้อุ้มชง
ช่อง ไอ้
มา ก็เพื่อนๆที่มีสิทธิ์ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะ ถ้าไม่นั่นก็เอาให้แมวก็ได้ เราน่าจะให้แมวหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ประหยัดไปเยอะเหมือนกัน
ง่ายง่าย
โอเคฝากด้วยนะเพื่อนๆเนาะ
เฮ้ยช็อกโกแลต
ครับผมโอ้ยบ๊ายบาย